ด้วยเรื่องราวของ นะของเหรียญท่านหน่อยฮะ นะของเหรียญนะผมกำลังจะพูดถึงเหรียญนั่งเสือหลังยัน หมูทองแดง รุ่นพยัคฆ์เงินล้านหลวงพ่อทองแดง พิมพ์สวยถอดแบบครู เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะสายเหนียวแห่งลุ่มแม่น้ำนครชัยศรีนะครับ แล้วก็เหรียญนี้เนี่ยเหรียญเสือท่านคงรู้จักเหรียญเสือกันดีนะครับนะเหรียญเสือเหรียญนั่งเสือของหลวงพ่อเปิ่นดังอันนี้เขาก็นำแบบ นะนำแบบมาทำเป็นของหลวงพ่อทองแดงหลวงพ่อทองแดงท่านนึกออกนะฮะ ตอนที่เขาทำพระปิดตาดังมากนะหลวงพ่อทองแดงวัด นะวัด ป่าโนนทยุงนะครับนะก็ หลวงพ่อทองแดงนะครับหลวงพ่อทองแดงนะพระเกจิอาจารย์เมืองโคราชนะ นครราชสีมานะครับผู้มีความเชี่ยวชาญชำนาญด้านพระเวทพระคาถาอาคมในช่วงเวลานี้เนี่ยบรรดานักพระเครื่องสายพระใหม่โดยทั่วไป ได้เปิดใจยอมรับนะครับหลวงพ่อทองแดงสิ นะสิริจันโทนะครับวัดโนนทยุงหรือบ้านโนนทยุงอยู่ที่ นะอยู่ที่ตำบลหนองขามอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับหลวงพ่อทองแดงสิริจันโทนะท่านได้รับการยอมรับและยกย่องให้เป็นพระเกจิคณาจารย์สายเหนียวแห่งเมืองโคราชนะ กำลังมีกระแสความศรัทธานิยมอย่างมากโดยเฉพาะพระปิดตาที่ออกมานะฮะพระปิดตาของหลวงพ่อทองแดงเนี่ยออกมาเนี่ยนะครับ นะนำเลิกเล่นกันเล่นหากันราคาขยับขึ้นไปเยอะทีเดียวนะพิมพ์เนื้อธรรมดาก็คนเล่นหากันพอสมควรนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง นะตกใจในวงการเหมือนกันว่าทำไมวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองแดง ถึงดังขึ้นมาขนาดนี้นะครับ นะก็มีที่ทำออกมานะครับ <coughs> ในช่วงเวลานั้นก็คือพระพิมพ์นะพระปิดตาจัมโบ้หลังองค์ นะยันดวงรุ่นปลดหนี้รวยพันล้านท่านคงจะได้ยินกันแล้วนะครับรุ่นนี้นะก็ออกในนามหลวงพ่อทองแดงสิริจันโทนะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจัดสร้างโดยทีมงานเจริญพร นะหลวงพ่อทองแดงเนี่ยเวลาท่านเสกท่านจะมีนะจะมีมีดประจำตัวท่านนะนะเสกแล้วบางทีเนี่ยก็เราจะเห็นนะท่านเอามีดไปนะไปตบตรงนะวัตถุมงคลนะครับ ทีมงานเจริญพรนำโดยคุณกมล หุ่นทองหรือโก้ขุนแผนนะครับแล้วก็คุณมัน มัตติกา นะภัยคำนามหรือน้องมัตติกาพระใหม่แล้วก็คุณศรีวงศาเสนานุชหรือจร เจริญพรพระใหม่สายบุญได้มีการกราบขออนุญาตอย่างถูกต้องทุกทุกขั้นตอนในการจัดสร้างเหรียญ ปั๊มรูปไข่พิมพ์นั่งเสือด้านหลังองค์ยันหมูทองแดงฮะ รุ่นพยัคฆ์เงินล้านหรือเหรียญนั่งเสือหลังยันหมูทองแดง นะครับที่ถอดแบบพิมพ์ล้อพิมพ์นะเขาเรียกนะฮะนะจริงๆเนี่ยการถอดแบบพิมพ์นะฮะ ถอดแบบพิมพ์เอาของโบราณเอามาทำใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าการล้อพิมพ์ของเดิมซึ่งได้รับความนิยมอยู่เนี่ยมาล้อแล้วก็มาทำใหม่แล้วก็ได้รับความนิยมนะครับนะเขาเรียกว่าล้อพิมพ์นะครับ ของครูบาอาจารย์ นะเป็นเหรียญนั่งเสือ นะที่จัดสร้างในนามของพระ อุดมประชานาถหรือที่รู้จักกันดีในนามหลวงพ่อเปิ่น ทิตะ คุโนนะวัดบางพระอยู่ที่ นะนครชัยศรีเป็นสุดยอดพระคณาจารย์สายเหนียวแห่งลุ่มแม่น้ำนครชัยศรีทำไมเขาถึงนำแบบของหลวงพ่อเปิ่นมาเพราะว่าหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยท่านเป็นสายเหนียว แล้วชาวต่างประเทศรู้จักกันดีนะครับ แล้วคนที่รู้จักหลวงพ่อทองแดง ก็รู้จักในนามสายเหนียวก็เลยเอาเหรียญแบบนี้มาทำนะครับนะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่พิมพ์นั่งเสือ พ่อทองแดง องค์ยันหมูทองแดงฮะ รุ่นพยัคฆ์เงินล้าน นะ ความหมาย ในยะในการจัดสร้างเนี่ยสำคัญนะฮะ นะเหรียญปั๊มรูปไข่พิมพ์นั่งเสือด้านหลังองค์ยันหมูทองแดงรุ่นพยัคฆ์เงินล้านหรือเหรียญนั่งเสือ นะครับรุ่นนี้เนี่ย พระเกจิอาจารย์สายเหนียวแห่งเมืองโคราช ที่จะสร้างโดยทีมงานเจริญพรต้องแยกออกเป็นสองศาสตร์นะครับผู้รู้เขาบอกฮะ นะผู้รู้เขาบอกว่าต้องแยกออกเป็นสองศาสตร์ ศาสตร์สายวิชาพยัคฆราชหรือสายพยัคฆ์เสือ กับศาสตร์สายวิชาหมูทองแดงฮะ นะหรือสายหมูทองแดงที่หาก นะดูกันผิวเผินแล้วเนี่ยนะครับประมาณว่าศาสตร์สายวิชาทั้งสองนี้ จะเป็นเหมือนขมิ้นกับปูนนะครับคือไม่ลงรอยกัน ขัดแย้งต่อต้าน เป็นการตัดข่ม ไม่อาจที่จะอยู่ร่วมกันได้เป็นศัตรูคู่อริกันตามธรรมชาติแล้วนะครับ เสือย่อมต้องกินหมูเป็นอาหารแต่ความเป็นจริงในศาสตร์จีนโบราณเชื่อถือกันว่าเสือกับหมู นะถือเป็นปีฮะคือคู่มิตรคู่สมพงษ์ คู่วงวานว่านเครือต่างเกื้อกูลเกื้อหนุนกันครับ อยู่ด้วยกันด้วยความร่ำรวยมีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าอย่างที่สุภาษิตไทยกล่าวว่าสอนศิลป์ไม่กินกันก็ต่อเมื่อผิดเพี้ยนมาเป็นสองสิงไม่กินกันนะฮะที่เขาบอกนะครับนะโดยความหมายของสอนศิลป์เนี่ยไม่กินกันมาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะตอนที่พระรามรบกับพระมงกุฎนะฝ่ายหนึ่งแผงสอนออกไปกลายเป็นขนมนมเนยนะฮะอีกฝ่ายหนึ่งแผงแผงสอนออกไปกลายเป็นมาลาพวงดอกไม้นานาชนิด จึงได้ทราบความหมายว่าต่างเป็นบิดาและบุตรชายสอนที่แผงออกไปจึงไม่อาจทำอันตรายซึ่งกันและกันได้นะครับเป็นคำที่มาเปรียบเปยศาสตร์สายวิชาที่อยู่ร่วมกันได้ไม่มีความขัดแย้งกันแต่อย่างใดนะครับ ศาสตร์สายวิชาทั้งสองนี้เกิดขึ้นมาคู่กับ ลูกผู้ชายไทยนะอย่างเนิ่นนานอันนี้ผู้รู้เขาบอกนะครับ นะผู้รู้เขาบอกไว้อย่างนี้ฮะตำนานที่กล่าวถึงเครื่องรางของขลังเครื่องรางอาถรรพ์เขี้ยวเสือกับเขี้ยวหมูตัน นะและสองหมูป่าได้รับความนิยมในการสืบเสาะติดตามแสวงหาพกพานำมาติดตัว รวมถึงตำนานการแทงหมึกดำหมึกแดง สักเสกเดินเข็มมน องค์ยันพยัคฆราชและองค์ยันหมูทองแดงได้รับความนิยมในสำนักการสักเสกเลขยันที่มีชื่อเสียงโด่งดังต่างๆมากมายหลายสำนัก จึงเกิดเรื่องราวของความขัดแย้งการแบ่งพรรคแบ่งพวกการแบ่งสำนักนะครับต่อมาในชั้นหลังนี้เขี้ยวเสือกับเขี้ยวหมูตันและสองหมูป่าที่เป็นตัวจริงเป็นตัวแท้ถูกต้องตามตำรานั้นหาได้ยากเป็นอย่างยิ่ง ความนิยมจึงค่อยๆลดลงไปในที่สุดเหลือเพียงเรื่องราวที่บอกกล่าวเล่าขานกันจนถึงทุกวันนี้ การแทงหมึกดำหมึกแดงสัก เสกเดินเข็มมนองค์ยันพยัคฆราชและองค์ยันหมูทองแดงก็ถูกข้อจำกัดทางสังคม นะก็มีนะครับที่พูดถึงในเรื่องของการรับราชการนะในนะรัฐวิสาหกิจด้วยนะครับนะอย่างนี้ นะจึงเป็นนะปฐมบทในการจัดสร้าง นะเครื่องรางของขลังเครื่องรางวิเศษจัดสร้างขึ้นมาจากวัตถุธาตุวัตถุเวทตามตำราโบราณที่มีอาถรรพ์ต่างๆในตัวเอง เรียกกันว่าเครื่องรางอาถรรพ์ขึ้นมาพกพาติดตัวทดแทนในปัจจุบัน ได้มีความนิยมกันอย่างกว้างขวาง เหรียญปั๊มเหรียญหล่อ นะก็ได้รับความนิยมในปัจจุบันเช่นกันนะครับเหรียญหล่อพิมพ์นั่งเสือหรือหมูทองแดง หล่อโบราณนะเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย เขากำหนดเสกวันที่เก้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนี้เปิดให้สั่งจองอยู่นะครับ นะถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่ Facebook ของมัตติกาพระใหม่ได้นะครับหรือจะโทรสอบถามเนี่ย ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง แปดฮะ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง แปดนะเข้าไป นะสอบถามดูได้นะครับมัตติกาพระใหม่ นะมาดูนะครับนะหลวงพ่อทองแดงองค์นี้ครับ นี่คือหลวงพ่อ ทองแดงนะครับนะหลวงพ่อทองแดงนะท่านอยู่แบบสมถะเรียบง่ายนะองค์นี้ผมเคยไปนะไปกราบท่านแล้วไปขอสัมภาษณ์พูดคุยกับท่านนี่ท่านจารย์อัคระนะ จารย์อัคระลงบนเหรียญ นะนี่ท่านกำลังทำโบสถ์อยู่นะยังขาดปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากนี่คณะทีมนะครับ แล้วนะเนี่ยครับ นะ นี่คือเหรียญ แม่ นะเห็นอย่างนี้เห็นอย่างนี้ต้องจองครับเหรียญนั่งเสือนะนั่งเสือเห็นไหมฮะนี่เหรียญนั่งเสือครับนะนั่งเสือ นะนี่ท่านจารย์อัคระนะผม นะผมได้มีคลิปวิดีโอนะสั้นๆเดี๋ยวให้ท่านได้ดูนะครับได้ดูนะเหรียญนั่งเสือพยัคฆ์เงินล้านฮะ เขามีการจอง นะลุ้นละสองร้อยบาท นะครับรายละเอียดเรื่องลุ้นเนี่ยท่านลองไปดูเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้งานเนี่ย งานส่วนใหญ่ที่ออกมา มีงานเหรียญ แล้วก็งานเนื้อผงส่วนใหญ่ก็เป็นงานลุ้นด้วยนะเดี๋ยวนี้ฮะออกมาเป็นงานลุ้นด้วยนั้นเนี่ยเนื้ออะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูแล้วก็ไปชมนะวิดีโอสั้นๆ
อันเนี้ย ข้างหน้าเป็นรูปหลวงปู่นั่งเสือ ข้างหลังเป็น